Reuters ราคา Bitcoin พุ่งทะลุ ห้าหมื่น ดอลลาร์อย่างรุนแรงต้อนรับเช้าวันจันทร์ ราคาของเหรียญ crypto อันดับหนึ่งของโลกอย่าง Bitcoin นั้นดูเหมือนว่าจะมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงเช้าของวันจันทร์นี้ โดยมันได้พุ่งทะลุ ห้าหมื่น ดอลลาร์ไปอย่างรุนแรง และเกิดขึ้นในขณะที่หลายๆคนนั้นกำลังงัวเงียจากการตื่นนอน ราคาของเหรียญ บี ที ซี นั้นได้มีการปรับตัวขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงเวลาประมาณตีสามของวันนี้ โดยได้เพิ่มขึ้นจากจุดต่ำสุดของเมื่อวานนี้ที่ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ขึ้นไปอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นช่วงที่ฝั่งประเทศไทยกำลังเตรียมตัวเข้านอนกันพอดี แม้ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าการเพิ่มขึ้นของราคาดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเพราะสาเหตุใด แต่หลายคนเชื่อว่ามันอาจเกี่ยวข้องกับการประชุมรัฐสภาคองเกรสครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ในช่วงเมื่อวานนี้ที่ได้มีการเสนอควบคุมการซื้อขาย Bitcoin โดยครอบคลุมถึงการตรวจสอบธุรกรรมในตลาดสกุลเงิน crypto รวมทั้งผู้ที่เข้าข่ายต้องเปิดเผยข้อมูลการทำธุรกรรมต่อกรมสรรพากรสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้นาย คอนสแตนติน อานิซิมอฟ ซี อี โอ ของเว็บเทรด crypto ซี อี เอ็กซ์ ไอ โอ กล่าวไว้ว่าราคา Bitcoin นั้นมีแนวโน้มพุ่งทะลุแนวต้านที่ระดับ ห้าหมื่น ดอลลาร์ในไม่ช้านี้หากนักลงทุนยังเข้าซื้ออย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งล่าสุดราคาก็ได้พุ่งทะลุระดับดังกล่าวตามคำคาดการณ์ของเขา การพุ่งขึ้นของราคา Bitcoin ในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนยังคงให้ความสนใจใน Bitcoin อย่างต่อเนื่องแม้ว่าก่อนหน้านี้นายเจค ไคลน์ประธานบริหารของบริษัท Evolution Mining ซึ่งเป็นบริษัทเหมืองทองคำรายใหญ่ของออสเตรเลียจะออกมากล่าวว่าความผันผวนของสกุลเงิน crypto จะผลักดันให้นักลงทุน Bitcoin หันไปลงทุนในทองคำแทนก็ตาม สกุลเงิน crypto เป็นการลงทุนที่ต้องใช้เงินจำนวนมากในการเก็งกำไรและผมคิดว่าในท้ายที่สุดแล้วความผันผวนของสกุลเงิน crypto จะทำให้นักลงทุนหันกลับไปลงทุนในทองคำนายคลายกล่าวในขณะที่เขียนรายงานอยู่นี้ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่ระดับ ห้าหมื่นสองร้อยเก้าสิบหก ดอลลาร์เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap กดอ่านข่าวราคา Bitcoin พุ่งทะลุ ห้าหมื่น ดอลลาร์อย่างรุนแรงต้อนรับเช้าวันจันทร์ต่อที่ Siamblockchain